ฮ่าฮ่า พบกันอีกแล้วครับ กับซินแสหมิง นะครับแล้วก็ นะครับมาคุยเรื่องราวดีๆเด็ดๆนะครับต้องใช้คำว่าคุยเพราะว่ามันอยากจะเมาส์มากๆนะกับดวงครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีสิงห์ ตอนนี้เราอยู่กันนะครับที่2ช่องทางที่ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับนั่นก็คือโซเชียลของดวงดี <laughs> แล้วก็ของซินแสหมิง นะครับฟังไปเลยเนี่ยเป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตจะได้รู้ว่าครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรอ้าวเข้าเรื่องเลยชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับคุณมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน และมีนะครับดาวเสาร์เล็งดวงของคุณอยู่ เรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่า นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังเป็นครึ่งปีหลังที่คุณจะได้รับ ความสำเร็จโดยเฉพาะความสำเร็จที่อาศัยความสามารถเฉพาะตัว ชื่อเสียง นะครับต้องบอกว่าคุณจะได้รับความสำเร็จที่เป็นความสามารถเฉพาะตัว ชื่อเสียงจะหยิบจับอะไรก็ตามล้วนแล้วแต่คนให้ความสนใจ คนให้การสนับสนุน แต่สิงห์ก็เป็นสิงห์นะครับเขาจะมีความทะนงตัวเองอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยคือ character คนเนี่ยมันเปลี่ยนยากนะแต่อยากให้สิงห์เป็นคนที่พยายามนะครับประสานคนหมู่มากให้ดี อะไรที่เราเคยยึดตัวเราเองเป็นหลักเราอาจจะยึดให้น้อยลงจากที่เคยยึดอยู่90หรือ100ให้ลดลงสัก75หรือ80พอแล้วคุณจะซื้อใจคนรอบข้างได้อย่างมากมาย นะครับบางอย่างก็หยวนหยวนไปคุณไปดูเถอะแล้วคุณจะได้มากกลับ มามากกว่านี้อีกเยอะ แล้วก็จะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์อีกเช่นกันที่ช่วงครึ่งปีหลังนี้ขยันโคตรๆเลยโคตรดีดเลยดีดน่าดูเลยคือแบบว่าอยากจะทำนู่นทำนี่โปรเจกต์อะไรต่างๆเยอะมากๆและก็เป็นความเยอะที่คุณรับทรัพย์นะฮะไม่ได้ทำแล้วเหนื่อยเปล่าๆทำแล้วรับทรัพย์ด้วย นะครับแต่ว่า ครึ่งปีหลังตรงนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นคุณพยายามนะครับศึกษาหาความรู้ในเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กไว้เยอะๆและพยายามใช้มันเยอะๆ คุณจะหาเงินล้านเงินหลายล้านได้ไม่ยากเลยในช่วงครึ่งปีหลังเพราะสิ่งเหล่านี้มันถูกโฉลกกับคุณเหลือเกิน ดาวพฤหัสเองก็ตีโกณร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีสิงห์ นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังนั้นจำเป็นต้องระวังให้ดี พูดมาขนาดนี้แล้วไม่อยากรู้เหรอ <laughs> ผมยังอยากบอกเลยอ่ะ <laughs> นะครับนั่นก็คือเรื่องความรัก นั่นก็คือเรื่องส่วนตัว นั่นก็คือเรื่องของ ใครที่มีคู่อยู่แล้วพยายามรักพยายามประสานกันให้ดี นะครับอย่าไปนอกจงนอกใจนะ สิงห์ถ้าไปนอกจงนอกใจครึ่งปีหลังเนี่ยงามไส้เลยนะดาวเสาร์แม่งก็เล็งลัคนาอยู่ดาวเสาร์เล็งลัคเนี่ยเป็นพินทุบาทเป็นดาวโทษทุกข์ ระวังระวังนะครับใครที่ไปคบซ้อนอยู่มีโอกาสถูกจับได้เลยมึงงามไส้เลยเนี่ยทีเนี้ย นะชาวลัคนาราศีสิงห์นะบอกก่อนเลยนะครับระวังเรื่องเหล่านี้ให้ดีแล้วดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ไปอยู่ในเรือนมรณะอีกยกเว้นแต่สิงห์ที่ต้องเดินทางบ่อยๆไม่ค่อยได้อยู่กับคู่เดินทางต่างประเทศบ่อยเดินทางต่างจังหวัดบ่อยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง และสิงห์ใครที่คบซ้อนอยู่เนี่ยเตือนไว้เลยนะเดี๋ยวจะหาว่าซินแสหมิงไม่บอกไม่รักกันไม่มาพูดให้ฟังหรอกถ้าคุณคบซ้อนอยู่เนี่ยจัดการ ให้ดีเลยนะครับว่าจะผมไม่ได้จะบอกให้คุณไปทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้หรอกบอกให้คุณระวังเท่านั้นเอง นะ ส่วนคนที่มีอยู่ปีนี้สเปคหลักๆเลยคือพ่อไม้แม่ไม้ นะครับคงเจอแนวเทือกๆนี้แหละเพราะว่าดาวเสาร์เล็งรักเนี่ยมันจะต้องเจอแนวนี้แล้วไปได้ดี ไปเจอพ่อม่งพ่อไม้อย่างเงี้ยไปได้ดีนะครับไอ้โสดๆเนี่ยคงยากเพราะว่าเสามันเล็งรักเนี่ยแม่งต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ เอ้ยเหมือนกับซื้อผ้าก็คือได้ผ้ามีตำหนิอ่ะอาจจะไม่ได้ผ้าราคาแพงซื้อใส่ถุงมาแล้วเอาไปดูไอ้ตายหาแล้วมีตำหนิตรงนี้อย่างเนี้ยแต่ก็นะไปแนวนี้ก็แล้วกันนะ แล้วก็ชาวสิงห์นะผมย้ำอีกครั้งนะครับคบใครอะไรก็แล้วแต่พยายามอย่าไปเปิดเผยมากดาวเสาร์เล็งรักเนี่ยบางทีคนที่คุณคบหาอยู่เนี่ยเขาเป็นคนที่อาจจะ popular อยู่ในสังคม popular อยู่ในอะไรก็แล้วแต่บางทีมันก็มีทั้งคนที่ ชอบและไม่ชอบแต่ส่วนใหญ่แต่คนมันก็มันน้อยที่จะหวังดีอ่ะฉะนั้นคุณก็เป็นชาวสิงห์ที่คบใครก็ดูแลดูให้ดีก็แล้วกันบางทีคนที่คุณคบอยู่เขาอาจจะยังไม่ clean เท่าที่ควรเขาอาจจะเพิ่งเลิกกับเมียเพิ่งเลิกกับผัวเข้ามาหรือเขาเพิ่งเลิกกับแฟนเข้ามาเขายังไม่อยากเปิดตัวมากเปิดเสร็จปั๊บไอหางานเข้าไอแฟนเก่าเขาเข้ามาหึงเข้ามาวุ่นวายเลยทีนี้แหละงามไส้นี่ผมพูดเนี่ยอ้างอิงจากดาวล้วนๆนะไม่ได้นึกขึ้นเอาเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านโชคดีสุขภาพร่างกายครึ่งปีหลังระวังความเครียดดาวเสาร์เล็งรัก อย่าไปเครียดมากนะพยายาม มีความสุขเข้าไว้ สบายใจได้ระวังแค่เรื่องที่บอกเท่านั้นเองนะโชคดีจ้าสวัสดีครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและ 12 ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID @masterming6666 ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ